สวัสดีครับผมมื้อนี้กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลอีกสำนักหนึ่งนะครับที่อดีตเคยเป็น พื้นที่ของจังหวัดอุดรแต่ตอนนี้ได้แยกออกไปตั้งเป็นอีก จังหวัดหนึ่งนะครับนะคือจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ วัตถุมงคลที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกลองเพลนะครับรุ่น2นะครับ จัดสร้างในปี 2511 นะครับ ในพิธีนี้นะครับ มีวัตถุมงคลหลายอย่างที่เขาร่วมพิธีนะครับ บ่ว่าจะเป็นรูปหล่อรุ่นแรกหลวงปู่ขาวนะครับ เหรียญ รุ่น2หลวงปู่ขาวพิมพ์กลมพิมพ์ไข่นะครับแล้วก็เหรียญ หยดน้ำ หลวงปู่บัวสิริปุณโณวัดป่าหนองแซงครับรุ่นแรกนะครับ เหรียญหลวงปู่บัวนี่เป็นรุ่นแรกแล้วก็รุ่นเดียวของเพิ่นนะครับ แล้วก็มี พระผงอีกหลากหลายรุ่นนะครับที่เขาร่วมในพิธีนี้นะครับ เจตนาการสร้างนี่คือในพิธีนี้เป็นการสร้างฉลองพระเจดีย์ ในวัดถ้ำกลองเพลนะครับแล้วก็ ฉลองพิธีการหายอาพาธใหญ่ของหลวงปู่ขาวนะครับ มีเกจิคณาจารย์ปลุกเสก หลากหลายรูปนะครับนะบ่ว่าจะเป็นหลวงปู่ฝันอาจารโลหลวงปู่ ขาวอนาลโยนะครับหลวงปู่ วันอุตโมนะครับหลวงปู่บัวสิริปุณโณหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับแล้วก็อื่นๆอีกนะครับที่ไม่ได้กล่าวถึงนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับพิมพ์กลมนี้นะครับเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์นะครับเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์มากที่สุดในบรรดาชุดวัตถุมงคลหลวงปู่ขาวนะครับนะต้องบอกว่า ประสบการณ์นี่โชคโชนเลยสำหรับเหรียญกลมนะครับ มีอยู่2พิมพ์ครับมีพิมพ์ธรรมดาหนาแก่ที่เห็นอยู่นี่แล้วก็พิมพ์หนานมบล็อกนิยมนะครับคือสลีซ่อนนะครับ เหรียญสลีซ่อนเนี่ยหรือบล็อกหนานุ่มเนี่ยยัง สำหรับตัวผมนะครับผมยังไม่เคยว่าเจอเกนะครับนะแต่ส่วนมากจะเป็น เกในบล็อกธรรมดานะ ในเกบล็อกธรรมดาแบบนี้ครับที่เป็นหนาแก่นะครับเมื่อนี้มีเหรียญเกมาให้เบิ่งความครับ จะเป็นงานทั่วไปที่อยู่ตามสนามนะครับหากินตามสนามมาโดนแล้วครับนะครับสำหรับ เหรียญพิมพ์นี้นะครับ บ่เป็นผมเอาไปขายเด้คือเห็นอยู่ตลอดนะครับเห็นอยู่น้ำสนามพระอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับเหรียญเกพิมพ์นี้นะครับ อันนี้เขาเบิ่งของแท้ เหรียญของแท้นะครับจะเป็นทองแดงผิวไฟนะครับทองแดงผิวไฟขนาดของเหรียญนี่จะมีความหนาเสมอกันนะครับ บ่บางขางหนาขางนะครับ เริ่มบอกไปเหรียญ พิมพ์นี้นะครับบ่เป็นพิมพ์นี้เหรียญรุ่นนี้นะครับพิมพ์กลมนี่มี2พิมพ์นี่ เนื้อหาที่จะสั่งเท่าที่พบเจอคือเนื้อเงินนะครับกับเนื้อทองแดงผิวไฟแบบนี้เท่านั้นนะครับเท่าที่พบเจอตอนนี้นะ เนี่ยเฮาเบิ่งนะครับ ลักษณะใบหน้าของหลวงปู่นะครับจะอยู่ประมาณนี้ครับเม็ดตากลมๆน้อยๆนะครับ ริ้วจีวรชัดเจนนะครับริ้วจีวรคมชัดเจนนะครับ ขอบเหรียญจะเป็นขอบเหรียญกระด้งนะครับเป็นขอบเหรียญกระด้งเป็นแท่งยกขึ้นนะครับแล้วก็ ภายในเหรียญก็มีรูป เหมือนหลวงปู่ขาวครึ่งองค์นะครับแล้วมีตัวหนังสือไทยนะจะเรียกว่าพระอาจารย์ขาวอนาลโยวัดถ้ำกลองเพลนะครับ ด้านบนก็จะเป็นตัวอุณาโลมนะครับส่วนด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญก็จะมีพระเจดีย์นะครับแล้วก็มีอักขระขอมอยู่ด้านบนนะครับส่วนด้านล่างก็เป็นตัวหนังสือไทยนะครับเขียนว่าที่ระลึก ในงานสมโภช เจดีย์พ.ศ. 2511นะครับใต้เจดีย์ก็มีอักษรไทยอีกอ่านว่าอุดรธานีนะครับ เอาเข้าเบิ่งตำนี้นะครับ อันดับแรกเลยที่เราจะต้องเบิ่งนะครับคือเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีบวมนิดๆนะครับ ด้านหน้าเหรียญจะบวมขึ้นนิดๆนะครับจะบวมขึ้นนิดๆนะ แล้วก็ เบิ่งในที่นี่คำว่าอนาลโยเลยนะครับเอาแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยครับ อนาลโยนี่นะครับ ให้เบิ่งสระอาต้องเป็นลักษณะนี้เท่านั้นครับ จะบ่มีติงบ่มีจะง่อยการเกิดของหัวสระอาขึ้นเด็ดขาดนะครับ หลังคาจะเป็นหลังคาสระอาจะเป็นแบบ slope นะครับบ่มีหางตวัดนะครับ จะต้องเป็นลักษณะนี้เท่านั้นนะครับถ้าเป็นลักษณะอื่นคือเกเลยนะครับสำหรับบล็อกธรรมดาหน้าแก่นี่นะครับ แล้วขยับมาเบิ่งนะครับ แถวเห็นว่าตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือแถวด้านล่างตัวหนังสือจะมีรอยยุบๆลงนะครับดอเด็กท่อถุงถอถุง กอไก่แล้วลิงมาแต่นะครับจะเป็นศิลปะของการแกะนะครับจะมียุบๆลงไปนะครับ แล้ว สระอำนะครับสระอำนะครับตรงวงกลมจะมีจุดอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าของเก้มันจะมีแค่เป็นหลุมนิดๆนะครับบางเหรียญก็บ่ติดเลยนะครับแต่ของแท้นี่จะเป็นหลุมลงไปชัดเจนนะครับ แล้วที่สำคัญเลยนะครับที่สำคัญเลยคือไม้โทนะครับ เราต้องเบิ่งให้เป็นลักษณะเป็ดหน่อยนะครับเป็ดหน่อยลอยน้ำนะครับ มีหัว มีหางนะครับชัดเจนแต่ของเก้นี่หัวจะบ่มีนะครับหัวจะบ่มีจะเป็นขีดขึ้นไปซื่อๆนะครับแล้วก็หางเป็ดน้อยก็จะหายไปสำหรับของเกนะครับนะ โดย ร่วมทั่วไปครับเหรียญจะเรียบตึงนะครับเหรียญจะเรียบตึง มีบวมนิดๆด้านหน้านะครับ ไอ้ที่เป็นรอยเนี่ยริ้วรอยนี่ครับนี่เห็นว่าริ้วรอยเกิดจากการรีดโลหะบ่สมบูรณ์นะครับนะเกิดจากการรีดโลหะที่บ่ดี ก็เลยเฮ็ดให้เป็นรอย แบบนี้นะครับ แล้วเฮาเบิ่งด้านหลัง เฮาเบิ่งด้านหลัง ด้านหลังเบิ่งนะครับมิติของพระเจดีย์นะครับส่วนใดที่เป็นส่วนหักมุมนะครับ ต้องมีความคมต้องมีความเป็นมิตินะครับบ่แม่นเป็น slope เป็นปื้นๆตื้นๆขึ้นไปนะครับ มองใดที่แหลมก็ต้องแหลมนะครับมองใดที่คมก็ต้องคมนะครับมองใดที่เป็นสันก็ต้องเป็นสันนะครับ บ่เป็นปื้นๆบ่แม่นเป็นลื่นๆขึ้นไปนะครับนะเบิ่งให้ชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะครับเหรียญจะบ่อุ่มนะครับ ผิวจะเรียบตึงนะครับผิวจะเรียบตึง ลักษณะการเจาะของหูเหรียญนะครับนะจะหูใหญ่นะครับ ลักษณะการเจาะหูเหรียญจะหูใหญ่นะครับนะเบิ่งจากด้านหลังนี่หูใหญ่ใน การปิ้นจะปิ้นหนาสูงเป็นต่อนะครับ ปิ้นแบบเป็นระเบิดฉีกขาดออกไปนะครับ เห็นว่า คืออันนี้คือคร่าวๆนะครับ แล้วก็ทริคเล็กๆน้อยๆครับที่อยากจะแนะนำนะครับทริคเล็กๆน้อยๆ ให้เบิ้งนะครับ ให้เบิ้งลักษณะการตัดนะครับสองฝั่งนี้เด้อครับนี่ จะตัดนะครับ เห็นสุ่มกระด้งขอบกระด้งบ่ครับ ด้านบนด้านในสุ่มหูเหรียญนะครับ จะมีความหนาสูงก็ขอบด้านข้างนะครับ เพราะเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าตัวตัดกินลึกเข้ามาในขอบกระด้งครับ เฮ็ดให้ ขอบกระด้งสองฝั่งนี่นะครับต่ำกว่าขอบด้านในนี่นะอันนี้คือทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วต้องบ่มีเนื้อเกินนะครับ ต้องบ่มีเนื้อเกินหล่นออกไปนะครับ คือขอบกระด้งเขาจะเห็นว่าเป็นขอบเนาะแต่ถ้าเป็นตัดเรามีเนื้อเกินออกไปเป็นขอบซ้อนนะครับอันนั้นเกทันทีนะครับนะอันนั้นเกทันทีนะพยายามเบิ่งให้ดีครับเห็นว่า มองนี้จะหนาสูงก็ขอบด้านนอกเองครับ ถ้าตัดแล้วนะครับมีขีบปิ้นหรือว่ามีเนื้อยื่นออกไปนะครับ เป็นพื้นเหรียญยื่นออกไปแล้วมีขีบปิ้นขึ้นสูงๆอันนั้นเกนะครับนะบ่ต้องไปเบิ่งมากนะครับ แล้วก็วิธีการเบิ่งอีกนึงง่ายๆนะครับ เบิ่งง่ายๆเห็นบ่นี่ขีบปิ้นตรงนี้นะครับ นะขีบปิ้นตรงนี้เด้อนี่เห็นบ่นี่ จะปิ้นสูงนะครับจะปิ้นหนาสูงก็ขอบเหรียญนะครับ จะปิ้นหนาสูงก็ขอบเหรียญนะถ้าพลิกหลังมานี่จะมีปิ้นหนาสูงแบบนี้นะครับแท้เลยนะครับแท้เลย นะครับแท้เลย ตัวตัดของเหรียญนะครับค่อนข้างมีความคมนะครับ กินเครื่องนึงนะครับฉีกขาดเครื่องนึงนะครับ กินเครื่องนึงฉีกขาดเครื่องนึงเด้อนะครับเบิ้งกับเบิ้งตรงนี้แหละนะครับ ว่าตรงปิ้นสูงๆนี่แหละ ก็สิประมาณนี้ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับเหรียญรุ่นนี้มีเหรียญรุ่นนี้นะครับมีพุทธคุณไปทั้งด้านแคล้วคลาดป้องกันภัยนะครับ เชื่อกันว่านะครับเหรียญรุ่นนี้ถ้าผู้ใดบูชาห้อยติดตัวอยู่ตลอดเวลาหรือว่าบูชาอยู่ตลอดเวลานี่นะครับ จะมี พุทธคุณทั้งด้าน ป้องกันโรคภัยต่างๆนานาที่เขามารุมล้อมนะผู้ที่ บูชาเหรียญนะครับ ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะครับนะจะมีพุทธคุณแคล้วคลาดนะครับ ออกไปทางเหนียวความนะครับนะสำหรับเหรียญรุ่น2นะครับ อันนี้ก็มีวัตถุมงคลดีๆมีหยังก็มาแนะนำกันทั้งสี่แหละครับจะได้เป็นบรรทัดฐานนะครับ ในการเช่าหาวัตถุมงคลหรือเดือนหาวัตถุมงคลนะครับ เอาที่เขาเบิ่งเหรียญเกครับเขามาสังเกตเทียบกันเนาะเหรียญเกนะครับ เหรียญเกกับเบิ่งขนาดก่อนครับ จะเห็นว่ามีขนาดบางนะครับบางกว่าเหรียญแท้นะครับ บางกว่าเหรียญแท้นะครับเป็นการแกะบล็อกขึ้นมาใหม่ครับ เป็นการแกะบล็อกขึ้นมาใหม่ครับเบิ้งดอกแรกเลยเขาเบิ้งสระอานะครับ เบิ้งสระอาเห็นบ่นี่ ถ้าเป็นสระอามีขมวดหัวแบบนี้เกนะครับนะ พวกหางออ่างพวก หางลอลิงถ้ามีตวัดขึ้นถึงสีกับเกกันครับ แล้วเบิ่งเห็นว่าสระอำนะครับตรงจุดนั่นเห็นบ่บ่มีจุดเลยแทบบ่มีจุดเลยเห็นเป็นแผ่วๆซื่ออันนี้เก้นะครับแบบนี้ แล้วก็ไม่โทษนะครับเห็นบ่ที่ผมว่าต้องเป็นแบบเป็ดน้อยลอยน้ำนะครับ ต้องมีหัวมีหางนะครับแต่อันนี้แค่เป็นขีดขึ้นไปหางเป็ดก็บ่มีนะครับนี่เก้นะครับ ตัวหนังสือเป็นการตัวหนังสือแกะพิมพ์ถอดพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับ เห็นว่าจะเป็นเห็นว่าเป็นตัวหนังสือซ้อนนะครับ จะเป็นตัวหนังสือซ้อนนะครับแต่ ของแท้บ่มีซ้อนนะของแท้บ่มีซ้อนครับปั๊มคมชัดเจนนะครับของเก๋มีตัวหนังสือซ้อนเป็น2ชั้นบน นะครับเห็นบ่2ชั้นเด้อเก๋นะครับแบบนี้ แล้วก็พลิกด้านหลังนะครับ พลิกด้านหลังมา เอาก็เบิ่งเลยขอบตัดที่ผมบอกว่าให้เบิ่งนี่อยู่หม่องเห็นบ่มีครับเรียบแป้ไปเลยนะครับบ่มีนะครับนะ แล้วก็พวกตัวหนังสือพวกนี้ครับจะเบิ่งจ้อยๆหน่อยๆบ่สมส่วนนะครับ เบิ่งตัวหนังสือของแท้นะ เห็นบ่จะมีหักมีเหลี่ยมสวยสมบูรณ์ครับนะ สวยสมบูรณ์นะ อ้วนใหญ่นะครับของเก๋จ้อยหน่อยนะครับเฮ็ดมาพอแล้วๆซื้อนะครับ นี่แล้วบางทีบางบอกว่าขอบตัดเมื่อกี้นะครับ ขอบตัดนะครับเห็นบ่ที่ผมบอกว่าขอบตัดในซุ้มเหรียญนี่นะครับจะต้องหนาสูงกว่าขอบด้านนอกครับแต่อันนี้เสมอกันเลยนะครับเห็นบ่ มีเนื้อยื่นออกไปแล้วก็เกิดคีบนะครับ แต่ขอบกระด้งนี่เสมอกันเลยอันนี้คือนี่เก๋เลยนะครับหน้าแบบนี้เก๋เลยนะครับ แล้วหูเหรียญนะครับเห็นว่าแตกต่างกันการเจาะหูเหรียญ เห็นบ่ อันนี้นิดหน่อยครับใหญ่แตกต่างกันนะครับนะ ใหญ่แตกต่างกันเลยนะครับนะ อันนี้คือแนะนำกันเนาะมีของดีๆกับมาแนะนำกันนะครับ เอาละครับ ก่อนจากกันนะครับก็ฝากผู้นิยมสะสมพระเครื่องที่รับชมรับฟังคลิปแล้วนะครับถ้ารู้สึกว่าการนำเสนอข้อมูลเป็นข้อมูลที่ดีเป็นข้อมูลที่น่าศึกษาเป็นข้อมูลที่น่าเรียนรู้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้จะทำคลิปไปเด้อครับเด้อ มื้อหน้านะครับถ้ามีวัตถุมงคลรุ่นใดสำนักใดในเขตท้องที่อุดรนะครับ หรือว่าเขตพื้นบ้านเฮานะครับก็สินำมาให้ศึกษาให้ทัศนะให้มาแนะนำกันที่ได้เดินไปในแนวทางที่ถูกต้องนะครับบ่เข้าป่าเข้าดงไปทั่วนะครับ มื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำเพียงเท่านี้สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ